สวัสดีครับผมช่างเขียนจาก Z System สาขากาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องง่ายๆที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เช่นอย่างแรกเลยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ สมมุตินะครับลูกค้าติดกล้องไปแล้ว 4 ตัว นะครับแล้วอยากจะเพิ่มกล้องต้องทำยังไง หลายๆคนก็อาจจะมีวิธีแก้โดยการ พี่ต้องเปลี่ยน DVR นะครับจาก 4 ช่องเป็น 8 ช่อง พี่ต้องติดเป็นกล้อง robot เพิ่มก็ได้นะครับ แต่ลูกค้าต้องการดูออนไลน์ แต่มันจะต้องเป็นดูการดูออนไลน์จะเป็นคนละแอปกันนะครับ ภาพไม่สามารถออกจอได้นะครับ เพราะกล้อง robot ก็จะมีแอปแยกของเขา อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบันทึก HiLook นะครับ เครื่องบันทึก HiLook ตัวนี้นะครับ ที่เป็นสินค้าที่ร้าน System จัดจำหน่ายอยู่แล้ว HiLook กับ Hikvision นะครับ กรณีลูกค้าติดตั้ง กล้อง HiLook เครื่องบันทึก HiLook ไว้ สมมติ 4 ตัวแล้วอยากจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เพิ่มอยากจะเพิ่มตรงประตูขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง แล้วไม่อยากจะต้องเปลี่ยน DVR ไม่อยากต้องลงแอปใหม่ อยากดูในแอปเดียวกัน ก็แนะนำครับเป็นกล้อง EZVIZ ครับ จะเป็น EZVIZ ตัวนี้นะครับ จริงๆก็เป็นได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ เขาสามารถ add เป็น IP นะครับเข้าไปที่เครื่องบันทึก DVR ได้เลย นะครับ อย่างที่ออกจออยู่นี่นะครับ add IP เข้าไปที่เครื่องบันทึก DVR ของ HiLook ไว้เรียบร้อยแล้วครับ กรณีที่ลูกค้าต้องการจะดูเพิ่มนะครับนี่ครับ เดิมจะมีกล้อง 4 ตัวนะครับ แต่เพิ่ม IP เข้ามาอีกตัวก็เป็นตัวที่ 5 เท่ากับว่าเครื่องบันทึก 4 สามารถเพิ่ม IP ได้ 1 สามารถทำให้เขาสามารถรับกล้องได้ถึง 5 ตัวนะครับ ลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ DVR ใหม่ ที่เป็น 8 ก็ใช้แค่ 4 เหมือนเดิม แค่ซื้อกล้องเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เป็น 2 แอปด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเป็นกล้อง EZVIZ กับเครื่อง HiLook นะครับ เขาสามารถอยู่ในแอปเดียวกันได้ ออกหน้าจอได้ ครับ แล้วก็สามารถสั่ง pan หมุนที่เครื่อง DVR ได้เลยนะครับ อย่างกรณีอย่างนี้ครับ ผมก็จะสั่ง pan หมุน เนี่ยครับนะครับผมก็จะหมุน นะครับ เขาก็จะหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนเงยขึ้นก้มลงนะครับ เราก็สามารถสั่งผ่านเครื่องบันทึกได้เหมือนที่สั่งในโทรศัพท์เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ ว่าเผื่อลูกท่านใดนะครับสนใจนะครับว่าเคยติดกล้อง 4 ตัวไปแล้วแล้วอยากจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็กังวลเรื่องแอปว่ากลัวจะต้องเป็นหลายแอปแล้วใช้งานจะสับสนนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องบันทึก HiLook เราก็สามารถเอากล้องของ EZVIZ เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ มันเครื่อง HiLook Hikvision นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่อง 8 นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่อง HiLook 8 ก็จะสามารถเพิ่มได้อีก 2 ตัวก็เท่ากับว่าถ้าเป็นเครื่อง 8 ก็จะมีกล้องได้ถึง 10 ตัวเลยนะครับ เป็น IP 2 ตัวนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะเพิ่มกล้องโดยที่ไม่ต้องการเปลี่ยน DVR ไม่ต้องการใช้แอป 2 แอปให้วุ่นวายนะครับฝากเป็นตัว HiLook ไว้นะครับ กับกล้อง EZVIZ นะครับอย่างนั้นวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ